สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะมาพร้อมกับเงินเงินทองทองกันนะคะ มาพร้อมกับทองนะคะ วันนี้ ซึ่งราคาทองวันนี้วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสี่ ล่าสุดเปิดตลาดเช้าวันจันทร์ขึ้นทีเดียวเลยนะคะ สองร้อย บาท สำหรับราคาทองวันนี้เปิดตลาดเช้าวันจันทร์ปรับขึ้น สองร้อย บาท โดยราคาทองคำแท่งขายออกบาทละ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะคะ ราคาทองรูปพรรณขายออกบาทละ สองหมื่นแปดพัน นะคะ วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสี่ สมาคมค้าทองคำรายงานว่าราคาทองคำวันนี้ครั้งที่หนึ่งเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสิบหกนาที ราคาทองปรับขึ้น หนึ่งร้อย ส่งผลให้ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทนะคะ ขายออกบาทละ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ส่วนทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้า บาทนะคะ ขายออกบาทละ สองหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ คลิปนี้นะคะก็จากกันไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ